สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ มาพบกับครูลินนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง การหาผลลบโดยการตั้งลบที่ตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งแสน ที่มีการกระจายมากกว่าหนึ่งหลัก ซึ่งเป็นเรื่องเดิมของเมื่อวาน แต่จะเป็นในชั่วโมงที่สอง จะมีเนื้อหาที่เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ สำหรับจุดประสงค์ก็เหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลลบโดยการตั้งลบ ที่ตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งแสน ที่มีการกระจายมากกว่าหนึ่งหลัก อ่ะเดี๋ยวมาทบทวน ของเดิมเมื่อวานก่อนนะคะ อ่ะ จากโจทย์ที่ครูให้มา อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ทั้งสามข้อ ข้อแรกก็คือ หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ลบกับ สองหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ข้อสอง แปดหมื่นหกร้อยสาม ลบกับ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ข้อสาม ห้าหมื่นสองพันเก้าสิบ ลบกับ สามหมื่น ห้าพันสี่ร้อยสิบเจ็ด อ่ะ มาดูข้อแรก ข้อแรกที่ให้ไปเมื่อกี้ก็คือ หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ลบกับ สองหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ วิธีทำ เขียนวิธีทำแบบนี้นะคะ เอาตัวตั้ง ตัวตั้งคือตัวนี้ ตัวแรก มาตั้งไว้ก่อนเลย ให้ตรงบรรทัดกับวิธีทำ เสร็จปุ๊บ เขียนเครื่องหมายลบไว้ด้านหลังแบบนี้ แล้วนำ ตัวลบ มาตั้ง ไว้บรรทัดที่สองถัดจากตัวตั้งก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้บรรทัดนี้นะ ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ เราจะต้องตั้งตัว ตั้งกับตัวลบให้ตรงหน่วยให้ตรงหลักเลขกัน อย่างเช่น อันนี้เลขเก้าตรงกับเลขศูนย์ ซึ่งอยู่ในหลักหน่วยเหมือนกัน เลขสามหลักหน่วย เลขเก้า เลขสามหลักสิบ เลขเก้าหลักสิบ ตั้งให้ตรงกัน เลขสี่หลักร้อย เลขสามหลักร้อย ก็ตั้งให้ตรงกัน เลขห้าหลัก พัน เลขหกหลักพัน เลขหกหลัก หมื่น เลขสองก็หลักหมื่น เพราะฉะนั้นมันตรงกันแล้วใช่ไหม เราก็สามารถนำมันมาลบกันได้เลย อ่ะ เก้าลบศูนย์เหลือเก้า สามลบเก้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นสามต้องไปยืมสี่มา สามไปยืมสี่มาหนึ่ง หรือว่าหนึ่งสิบ เพราะฉะนั้นสามไปยืมสี่มาหนึ่งสิบใช่ไหม สี่จะต้องเหลือเหลือแค่สาม หนึ่งสิบเอามารวมกับของเดิมที่มีอยู่แล้วสามก็กลายเป็นสิบสามนั่นเอง ก็จะเราก็จะตัดตัวนี้ทิ้งแล้วก็เขียนตัวแดงๆไว้ข้างบนเห็นไหมคะ อ่ะ เสร็จปุ๊บ มันลบกันได้แหละ เก้า สิบสามลบเก้า ได้เท่าไหร่ เก้าและ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้เท่ากับสี่ ต่อไป สามลบสามเหลือ ศูนย์ สิบห้าลบหกเหลือเท่าไหร่ หกและ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็เหลือเก้า เหลือเก้านั่นเอง อ่ะ เสร็จปุ๊บ มาดู หลักหมื่น หลักหมื่น อ่ะ มาดู เมื่อกี้ดูหลักพันใช่ไหม ก่อนที่ อ่ะ หลักพัน หลักพัน เดี๋ยวเรามาดูตรงหลักพันก่อน ห้ามันลบกับหกไม่ได้ใช่ป่ะ ห้าลบกับหกไม่ได้ เพราะห้ามันไม่พอที่จะลบหก เพราะฉะนั้นห้ามันต้องไปยืมหกตัวหน้ามา หนึ่งสิบ มารวมกับห้าของเดิมก็กลายเป็นสิบห้า เอาสิบห้าลบหกก็เหลือเก้า เสร็จปุ๊บ หก โดนยืมไปหนึ่ง ก็จะเหลือ ห้า ห้าลบสองก็จะเหลือสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สามหมื่นเก้าพันสี่สิบเก้า ดังนั้น หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ลบกับ สองหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ จะได้เท่ากับ สามหมื่นเก้าพันสี่สิบเก้า เขียนเป็นเลขไทยได้ดังนี้ค่ะ ต่อไป ประโยคสัญลักษณ์ข้อถัดมาก็คือ แปดหมื่นหกร้อยสาม ลบกับหนึ่งหมื่นสามร้อย เอ่อ ลบกับหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบ อ่ะ มาดูกัน ข้อนี้ตั้ง ตั้งลบเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตามรูปภาพ แล้วเดี๋ยวครูจะสอนวิธีการลบ สามลบศูนย์ สามลบออกไปศูนย์ก็จะเหลือสามเท่าเดิมนะคะ เสร็จปุ๊บ เอาศูนย์มาลบกับสาม ลบได้ไหม ไม่ได้ มีอยู่ศูนย์ลบออกไปสามไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันไม่พอ ให้ศูนย์ตัวเนี้ยไปยืมตัวหน้ามา ส่วนศูนย์ตัวนี้ไปยืมตัวหน้ามาใช่ไหม เดี๋ยวดูตามเมาส์ที่ครูชี้นะ ศูนย์ตัวนี้ไปยืมตัวหน้ามา ตัวหน้าคือหก โดนยืมไปหนึ่ง ตัวหน้าก็จะเหลือแค่ห้า ไอ้หนึ่งเนี่ย มันคือหนึ่งสิบ มันมารวมกับศูนย์ ศูนย์มันไม่มีค่า เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะมีแค่หนึ่งสิบแค่นั้น สิบ ลบสามเหลือเจ็ด ห้า ลบหนึ่งเหลือสี่ ต่อไป ศูนย์ลบสามได้ไหม นักเรียนดูของเดิมนะ ของเดิมที่มันยังไม่โดนตัดทิ้ง ให้ดูของเดิม ของเดิมมันคืออะไร คือเลขอะไรที่ยังไม่โดนตัดทิ้งก็คือเลขศูนย์ ศูนย์ลบสามไม่ได้ ไม่พอ เพราะฉะนั้น ศูนย์ต้องไปยืมตัวหน้ามา ศูนย์ไปยืมตัวหน้ามาหนึ่งสิบ มารวมกับศูนย์ของเดิม ศูนย์ไม่มีค่า มันจึงมีค่าแค่หนึ่งสิบ เพราะฉะนั้น หนึ่งสิบ หรือว่าสิบ ลบสามเหลือเจ็ด แปด โดน โดนยืมไปหนึ่ง ก็จะเหลือแค่เจ็ด เจ็ดลบหนึ่งเหลือหก เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ อย่าลืมตอบเป็นเลขไทยในบรรทัดสุดท้าย โอเค ต่อไปข้อถัดมา อ่ะ ห้าหมื่นสองพันเก้าสิบ ลบกับ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ วิธีทำ ห้าหมื่นตั้ง ห้าหมื่น เอาไอ้ตัว ห้าหมื่น ตั้งนะ ลบด้วยตัว สามหมื่น จะได้ดังรูปนี้ มาเริ่มลบกันตั้งแต่หลักหน่วย ถัดไปหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น เราเวลาเราแสดงวิธีทำการลบกันบวกกัน คูณ เราจะเริ่มจากหลักทางขวามือ ไปหลักทางซ้ายมือ เริ่มจากหลักน้อยไปหลักที่มากขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ ศูนย์ลบเจ็ดได้ไหมคะ ดูตัวที่มันยังไม่โดนตัดนะ ย้ำ นักเรียนต้องดูตัวที่ยังไม่โดนตัด ศูนย์ลบเจ็ดไม่ได้ ศูนย์ไปยืมตัวหน้า ตัวหน้ามันคือเก้าใช่ไหม เก้าโดนยืมไปหนึ่งสิบก็จะเหลือแค่แปด ไอ้หนึ่งสิบเนี่ยมารวมกับศูนย์ของเดิม มันก็จะเป็นสิบแค่นั้น เพราะศูนย์มันไม่มีค่า สิบลบเจ็ดเหลือสาม เมื่อกี้เก้าโดนยืมไปหนึ่งเหลือแปด แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด ต่อไป อ๋อ ศูนย์ลบสี่ ศูนย์ลบสี่ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นศูนย์ก็ไปยืมตัวหน้ามา ยืมตัวหน้ามาได้เท่าไหร่อีก มาหนึ่งสิบ เพราะฉะนั้นมารวมกับศูนย์ของเดิม มันก็มีค่าแค่เท่ากับสิบแค่นั้น เพราะศูนย์ไม่มีค่า สิบลบสี่เหลือหก อ่ะ เมื่อกี้ สอง มันโดนยืมไปเท่าไหร่อ่ะตั้งใจดูดีๆตรงนี้ตรงนี้จะมีการยืมสอง สองรอบ เมื่อกี้สองมันโดนศูนย์ยืมไปหนึ่งมันจะเหลือแค่หนึ่งใช่ไหมซึ่ง มันไม่พอลูกหนึ่ง มันเหลือแค่หนึ่ง หนึ่งมัน มาลบกับห้าได้ไหมล่ะ เนี่ยหนึ่งตัวเนี้ยมันมาลบกับห้าไม่ได้เพราะฉะนั้น หนึ่งมันจะต้องไปยืมตัวหน้ามาอีก หนึ่งไปยืมตัวหน้ามาตัวหน้ามีค่าห้าโดนยืมไปหนึ่งก็จะเหลือแค่สี่ เห็นไหม มันยืมมาหนึ่งสิบมารวมกับหนึ่ง ค่าเดิมของเดิมมันมีแค่หนึ่ง ยืมมาหนึ่งสิบรวมกันกลายเป็นสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นสิบเอ็ดลบห้าเหลือหก สี่ลบสาม เหลือหกแล้วนะมาดูตัวหน้าเมื่อกี้มันเหลือสี่ สี่ลบไปสามเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้น ห้าหมื่นสองพันเก้าสิบ ลบ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเจ็ด จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ตอบเป็นเลขไทยได้ดังนี้ค่ะ อ่ามาดู ข้อถัดไปตัวอย่างเยอะมากอ่าข้อนี้ก็คือ จะเป็นหลักหมื่นลบกับ หลักพัน ซึ่งได้ เอ่อจะโจทย์เขียนโจทย์ประโยคสัญลักษณ์จะได้ว่า แปดหมื่นหกพันหกร้อย ลบกับ สองหมื่นห้าพันสามสิบหก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ แปดหมื่นหกพันหกร้อย ตั้ง ลบด้วย สองพันห้าร้อยสามสิบหก มาดูกันตั้งลบดังนี้นะ เหมือนเดิมค่ะต่อให้หลักมันจะมีจำนวนไม่เท่ากันแต่เราไล่ตั้งแต่หลักน้อยสุดไปหลักที่มากสุด ดังตัวอย่างต่อไปนี้ หกมันอยู่ในหลักหน่วยก็ต้องตั้งตรงกับหลักหน่วยในตัวข้างบน สามอยู่ในหลักสิบ ต้องตั้งให้ตรงกับหลักสิบ ของตัวตั้ง ห้าอยู่ในหลักร้อย ต้องตั้งให้ตรงกับหลักร้อย ของ ตัวบน สองอยู่ในหลักพันจะต้องตั้งให้ตรงกับหลักพัน ของ จำนวนด้านบน ส่วน ตัวหลักหมื่นหลักหมื่นไม่มีแหละด้านล่างแต่ข้างบนมีหลักหมื่นเพราะฉะนั้นตั้งมันไว้โดดๆเลยไม่ต้องไปคู่กับใครไม่ต้องไปตรงกับใครทั้งนั้น อ่ะมาดู มาดูนะ เอ่อ เราจะมาเริ่มลบกันเลย ศูนย์ ดูตัวที่ยังไม่ได้ตัดนะ ดูตัวดำนะ ตัวดำนะ อย่าเพิ่งไปดูตัวแดงนะ ดูตัวดำก่อน ตัวดำ ศูนย์ ลบหก ไม่ได้ ศูนย์ ลบหก ไม่ได้ ไม่พอ ศูนย์จึงไปยืมตัว ศูนย์ ไปยืมศูนย์ตัวหน้ามา เราไปยืมมันมาได้นะ แต่ไอตัวหน้ามันก็ต้องไปยืมต่อมาด้วยเหมือนกัน เข้าใจปะ คือศูนย์มันไปยืมตัวหน้ามา มันมีค่าศูนย์เหมือนกัน มันจะเอาอะไรให้เรายืม มันยืมไม่ได้ เพราะฉะนั้นอีกศูนย์ตัวเนี้ย มันต้องไปยืมต่อด้านหน้ามาอีก มันถึงจะเอา เอาส่วนที่มันยืมมาแล้วอะมาให้เรายืมได้ อ่ะนักเรียนดูตามเมาส์ที่ครูชี้นะ ศูนย์ตัวนี้ไปยืมศูนย์ตัวนี้ ยืมไม่ได้ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะให้ใครยืม มันก็ไปยืมคนอื่นมาก่อน ไอ้ตัวนี้ก็เลยไปยืมตัวหน้ามา หลักหน่วยไปยืมหลักสิบ หลักสิบไม่พอให้ยืม หลักสิบจึงไปยืมหลักร้อย หลักร้อยมีค่าหก เพราะฉะนั้นมันพอให้ยืม มันก็เลยให้ยืมไปหนึ่งสิบ อ่ะมัน อ่ะ อ่ะนักเรียนดู มันยืมไปหนึ่งสิบใช่ไหม หกมันจะเหลือแค่ห้า เพราะโดนยืมไปหนึ่ง มันยืมไปหนึ่งใช่ไหม มันรวมกับตัวเดิมนี้ ก็จะกลายเป็นสิบ มารวมกับศูนย์มันก็จะกลายเป็นสิบ เพราะฉะนั้น มาดูไอ้ตัวหลัง ตัวหลังมันยัง มันเลยไปขอยืมไอ้สิบตัวหน้ามา สิบตัวหน้ามันเลยเหลือแค่เก้า มาอยู่ตัวหลังกลายเป็นสิบ งงไหมอ่ะ เดี๋ยวถ้าใครงงนะ เอ่อ ทักไลน์ส่วนตัวครูมาแล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง ไม่ก็ให้มาหาที่ที่โรงเรียนได้เลย โอเค ต่อไป สิบ สิบตัวนี้นะ ลบกับหกก็จะเหลือสี่ มันเหลือสี่ใช่ไหม มาหลักถัดมาหลักสิบ เมื่อกี้มันโดนยืมไปหนึ่งมันเหลือเก้าแล้วใช่ไหม จากศูนย์ไปยืมมาเป็นสิบ สิบโดนยืมไปหนึ่งก็เหลือเก้า เก้าลบสามก็เหลือหก ห้าโดนยืมไปหนึ่ง ห้าลบห้าเหลือศูนย์ หกลบสองเหลือสี่ แปดไม่มีตัวลบดึงมันลงมาไว้ที่คำตอบ แค่นี้เอง ง่ายมาก คณิตศาสตร์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะนักเรียน ตั้งใจดู อ่ะดู คำตอบข้อนี้จะได้เท่ากับ แปดหมื่นสี่พันหกสิบสี่ เขียนเป็นเลขไทยได้ดังนี้ โอเคนะ อ่ะ ดูนะ เขาบอกว่าถ้าในหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ต้องกระจายจำนวนจากหลักถัดไปทางซ้าย แต่ถ้าจำนวนในหลักถัดไปทางซ้ายเป็นศูนย์ ต้องกระจายจำนวนจากหลักถัดไปทางซ้ายทีละหลักตามลำดับ แบบที่ทำเมื่อกี้เลย ต่อไป อ่ะ ครบแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างข้อนี้อีกสักหนึ่งข้อ อ่ะ โอ้ยอันนี้มียืมเยอะมาก ยืมแบบซับซ้อนอะยืมแล้วยืมอีกอะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจดูนะ เดี๋ยวมันงง มาดู สี่หมื่นสามพันห้า ลบกับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ตั้งลบเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บ ดูตัวเลขที่เป็นสีดำนะ อย่าเพิ่งไปดูตัวสีแดงนะ ดูตัวเลขที่เป็นสีดำก่อน ห้าลบเก้าได้ไหม ห้าลบเก้าไม่ได้ ห้ามันลบเก้าไม่ได้ เพราะฉะนั้น ห้ามันไม่พอลบเก้า มันต้องไปยืมตัวหน้ามา ตัวหน้าจะเป็นศูนย์ ตัวหน้าเป็นศูนย์ใช่ไหม มันไม่พอให้ยืม มันเลยศูนย์ตัวเนี้ยมันเลยต้องไปยืมตัวหน้ามาอีก พอศูนย์ตัวนี้ไปยืมตัวหน้ามา ไอตัวหน้าดันเป็นศูนย์อีก ยืมไม่ได้เหมือนกัน ไอศูนย์ตัวนี้มันเลยต้องไปยืมไอตัวหน้ามา ตัวหน้า ตัวหน้าของมันใช่ไหม ก็คือสาม เพราะฉะนั้นตอนนี้มันยืมได้แล้ว อ่ะ เริ่มจากศูนย์ตัวนี้นะ ศูนย์ตัวนี้ไปยืมสามมา สามจะเหลือสอง เห็นไหม เหลือสองตัวแดงๆ แล้วไอ้ศูนย์ตัวนี้จะกลายเป็นสิบในเลขสีแดงนี้ มันกลายเป็นสิบแล้วนะ เพราะมันไปยืมมาหนึ่ง มันจึงกลายเป็นสิบ คราวนี้มันกลายเป็นสิบ ไอ้ศูนย์ตัวหลังเนี่ย มันก็จะไปยืมต่อ ยืมไอ้สิบ ไอ้สิบเนี่ย มันก็เลยไปยืมไอ้เนี่ยมาหนึ่ง มารวมกับศูนย์ก็จะกลายเป็นสิบ และไอ้เนี่ยมันโดนยืมไปหนึ่งใช่ไหม ไอ้สิบตัวเนี้ยโดนยืมไปหนึ่ง มันจะเหลือเก้า จะกลายเป็นตัวสีฟ้า เสร็จปุ๊บ มันยืมมาหนึ่ง มันกลายเป็นสิบใช่ไหม มันคงที่ไว้ที่สิบก่อนนะ เสร็จปุ๊บไอ้ห้าตัวเนี้ย มันรอยืมอยู่ มันก็ไปยืมไอ้สิบตัวนี้มา สิบตัวนี้มันจึงเหลือแค่เก้าในตัวสีฟ้านี้ ห้าตัวนี้จึงกลายเป็นสิบห้า เพราะมันยืมมาหนึ่งสิบ หรือยืมมาหนึ่งมารวมกับของเดิมอีกห้า กลายเป็นสิบห้านั่นเอง เพราะฉะนั้น สิบห้า ลบเก้า เก้าและสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า ก็กลายเป็นหก เพราะอันนี้ลบกันเหลือหก เก้าลบแปดเหลือ หนึ่ง เก้าลบห้าเหลือ สี่ สองลบหนึ่งเหลือ หนึ่ง สี่ มันไม่มีตัวลบดึงมันลงมาไว้ที่คำตอบได้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ สี่หมื่น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก เขียนเป็นเลขไทยได้ดังนี้ สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อยสิบหก อ่ะ โอเค ถ้านักเรียนเข้าใจและทำได้แล้ว ครูจะมีใบงานให้แยกไปนอกคลิปนี้ เดี๋ยวส่งคลิปให้แล้วจะมีใบงานถ่ายรูปไป ส่งนอกคลิปไปใช่ไหมแล้ว ให้นักเรียนทำลงกระดาษ แล้วถ่ายรูปให้ชัดเจน ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครู โอเคนะคะ ค่ะ งั้นไม่มีอะไรแล้วสำหรับชั่วโมงคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ